พลิตออกมาพูดนะครับว่าเกินกำลังรัฐบาลนะฮะก็จะยื่นเสนอขอทางนายกนะว่า ให้เอาหน่วยงานของต่างชาติมาช่วยนะครับหรือว่าที่เรียกว่า Starlink นั่นแหละ นะ <laughs> ทีนี้ มันก็อย่างที่บอกนะครับคนที่มันทำงานไม่เป็นอ่ะมันก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งขอย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะอย่าหาว่าเอาเรื่องเก่ามาเล่าซ้ำเลยฮะทุกคนรู้อยู่แล้วครับเหตุการณ์ที่หนักหนากว่านี้ก็คืออะไรสึนามิ นี่คุณทักษิณตอนนั้นที่ยังเป็นนายกอยู่นะเป็นไงครับลงพื้นที่ปั๊บสั่งการปุ๊บ แล้วก็บอกเลยนะว่ายังไงบอกว่าเนี่ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอาต่างชาติมาช่วยเดี๋ยวคนไทยเนี่ยได้เอง <laughs> ก็ปรากฏว่าเป็นไงสุดท้าย เรียบร้อยครับผม คือคนที่มันไม่มีความสามารถนะฮะคนที่มันไม่มีความสามารถมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือถ้าเกิดคนที่มีความสามารถจริงอ่ะปัญหาน้ำท่วมหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับภัยพิบัติอ่ะ ขั้นแรกอ่ะเราก็รู้นะมันจะต้องตั้งศูนย์ขอความช่วยเหลือก่อนตั้งวอลลุ่มตั้งอะไรก็ว่ากันไปนี่น้ำท่วมมาวันสองวันแล้วถ้าประชาชนไม่ด่ามึงก็ไม่ตั้งวอลลุ่มถ้าประชาชนไม่เกิดปัญหามึงก็หาเสียงต่อไปมึงก็เปิดตัวผู้สมัครต่อไป <laughs> ไร้การช่วยเหลือนะครับผม แล้วสุดท้ายประชาชนก็ช่วยเหลือกันเองครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลจะมีไว้ทำไมอะครับ ถ้าในเมื่อประชาชนเขาก็ช่วยเหลือกันเองได้มีความสามัคคีกันก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วทั้งที่หน่วยงานรัฐนะมีทั้งงบประมาณแผ่นดินมีทั้งงบช่วยเหลือน้ำท่วมมีทั้งพรบฉุกเฉินอะไรก็ตามเนี่ยแต่มึงไม่ใช้แล้วมึงก็บอกว่าเงินหมด ขอประชาชนช่วยบริจาคหน่อยมึงเอาไปทำอะไรหมด ฮะ ไอ้ 4,000 ล้านเนี่ยมึงเอาไปเซ็น MotoGP อันนั้นคือหมดแล้วใช่ไหม แล้วมาถึงนะมึงก็พูดว่ามึงจะเยียวยาเลยทันทีทั้งนั้นที่มึงไม่ได้ประเมินสถานการณ์เลยว่าน้ำมันท่วมยังไงเสียหายเท่าไหร่ มีผู้เสียชีวิตไหม ช่วยคนยังช่วยยังไม่ได้เลยอยู่ๆก็เนี่ยเดี๋ยวแจก แล้วพอไม่ทันไรนะพอกระแสคะแนนเริ่มไม่ดีนะเดี๋ยวน้ำท่วมนะครับถ้าเกิดมันลดลงนะถ้ามันดีขึ้นนะเดี๋ยวให้คนละครึ่งไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย <laughs> คือ อะไรของมึง อะไรของมึงก่อน <laughs> นะนักข่าวถามว่ารัฐบาลทำงานล่าช้าไอ้ดีบอกไม่ล่าช้า ไอ้นั่นถามวัวไอ้นี่ตอบควาย <laughs> นะพอกันนะครับทั้งสื่อนะและไอ้พวกสื่อก็เหมือนกันนะโทษฟ้าดินโอ้ยนู่นนี่นั่นเกินความควบคุมของรัฐบาลแล้วมันคือมึงไม่ต้องโทษฟ้าดินครับมึงโทษไอ้ตัวรัฐบาลแหละอันนี้เขาเรียกว่ารัฐล้มเหลวของแท้ ล้มเหลวตัวจริง นะทำงานก็ไม่เป็นพรบฉุกเฉินมีก็ไม่ใช้ <laughs> โอ้ยตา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 ยนะ <laughs> อ่ะประชาชนก็รับเคราะห์ไปแล้วกันครับในช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่และชาวภาคใต้ด้วยครับ